กรมเจ้าท่าโดยสำนักพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำ ร่องน้ำบ้านดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดให้เป็นจุดเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม ในภูมิภาคฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เพื่อพัฒนาระบบเครือข่ายการคมนาคมขนส่ง ในการกระจายสินค้าและรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ มีเรือสินค้าแล่นผ่านเข้าออกปีละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เที่ยวลำ จากรายงานสถิติของกรมเจ้าท่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสินค้านำเข้าที่สำคัญ ได้แก่ แก๊สแอมโมเนียเหลว ยางมะตอย น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซ เป็นต้น ส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ อาหารทะเลสดแช่แข็ง ยางแผ่นรมควัน ยางแท่งไม้ยางพารา แร่ยิปซัม แร่แอนไฮไดรต์ ปูนซีเมนต์ และอื่นๆ รวมมูลค่าการส่งออกปีละนับหมื่นล้านบาท โดยมีความจำเป็นต้องขุดลอกบำรุงรักษาร่องน้ำ ให้ได้ขนาดมาตรฐานอยู่เสมอ เพื่อให้การวางแผนการขนส่งสินค้า และเดินเรือเป็นไปด้วยความต่อเนื่อง และมีความปลอดภัย วัตถุประสงค์ กรมเจ้าท่ามีความประสงค์ให้ผู้รับจ้างทำการขุดลอกตามอำนาจหน้าที่แห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อให้เรือต่างๆสามารถแล่นผ่านเข้าออกร่องน้ำได้โดยสะดวกตลอดเวลา ปลอดภัยลดการสะสมของตะกอนในร่องน้ำที่จะก่อให้เกิดการตื้นเขิน และเพื่อบำรุงรักษาร่องน้ำที่ยังมีปริมาณตะกอนคงค้างอยู่เป็นจำนวนมาก โดยทำการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเล ที่ร่องน้ำบ้านดอน อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งที่ผ่านมานั้น กรมเจ้าท่าได้มีการว่าจ้างบริษัทเอกชน ให้ทำการศึกษาข้อมูล ภูมิศาสตร์ของร่องน้ำ โดยได้ขยายขนาดความกว้างร่องน้ำจากเดิม หกสิบ เมตร เป็น แปดสิบ เมตร และความลึกจากเดิม ห้า เมตร เป็น หก เมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานร่องน้ำ รายละเอียดโครงการ งานจ้างเหมาก่อสร้างขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเล ที่ร่องน้ำบ้านดอน มีปริมาณวัสดุขุดลอกจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ตามสัญญาจ้างเลขที่ สามสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ พย ลงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นสัญญา สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดสัญญา สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สองร้อยสิบ วัน รายละเอียดร่องน้ำ ร่องน้ำบ้านดอน ตั้งแต่ปากร่องที่กมลบสามหกบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงกมสี่บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ความลึกออกแบบ หก เมตร จากระดับน้ำลงต่ำสุด ความกว้างก้นร่อง สี่สิบถึงแปดสิบ เมตร คลองท่าทอง กมทศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึง กมทสองบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ระยะทาง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร ความลึกออกแบบ หก เมตร จากระดับน้ำลงต่ำสุด ความกว้างก้นร่อง หกสิบถึงสองร้อย เมตร ขั้นตอนการทำงาน ก่อนเริ่มงานจะมีการประชุม สาม ฝ่ายร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ผู้ควบคุมงาน และผู้รับจ้าง ซึ่งยังมีการประชาสัมพันธ์โครงการก่อนขุดลอก กับประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้ใช้ร่องน้ำ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ การสำรวจก่อนขุด ก่อนดำเนินการขุดลอก จะทำการสำรวจพื้นที่ที่จะทำการขุดลอก โดยทำการหยั่งน้ำด้วยเครื่อง Echo Sounder ซึ่งเครื่องหยั่งน้ำชนิดนี้จะทำงานโดยส่งคลื่นความถี่ผ่านไปยังพื้นท้องน้ำ และจะส่งสัญญาณสะท้อนกลับมา ปรากฏบนโปรแกรมประมวลผล โดยหยั่งน้ำห่างกันทุกๆ ห้าสิบ เมตร เพื่อจะได้ทราบถึงปริมาณดินที่ต้องดำเนินการขุดลอก และนำข้อมูลที่ได้มาพิจารณาออกคำสั่งขุดลอกต่อไป แนะนำเครื่องมือขุดลอกและอุปกรณ์ติดตามเรือ เรือ Hopper Suction Dredging เรือแสงเจริญ เก้าหนึ่ง หัสดิน เก้าหก เรือขุดแกร็บแสงเจริญ สองสาม นำเสนออุปกรณ์ติดตามเรือ วี เอ็ม เอส ซึ่งจะส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมแบบเรียลไทม์ การทำงานด้วยเรือ Hopper Suction Dredging โดยเรือขุดประเภทนี้บริเวณด้านข้างของตัวเรือจะมีหัวขุดลักษณะเหมือนบุ้งกี๋ เมื่อเรือเข้าตำแหน่งขุดจะทำการหย่อนหัวขุดลงใต้ผิวน้ำ เพื่อทำหน้าที่คุ้ยคลาดพื้นผิวดินและตะกอนในร่องน้ำ ขณะเดียวกันตัวเรือขุดจะเคลื่อนที่ไปตามแนวร่องน้ำ และปั๊มขุดขนาดใหญ่บนตัวเรือจะทำหน้าที่ดูดตะกอนดินโคลนเข้ามา จัดเก็บในยุ้งดินบนตัวเรือจนเต็มความจุของตัวเรือ โดยระหว่างทำการขุดลอกจะอ้างอิงค่าระดับน้ำจากบรรทัดขุด เพื่อให้การขุดลอกได้ระดับที่ต้องการ หลังจากนั้นจึงนำตะกอนดินที่บรรจุเก็บไว้ไปทิ้งยังจุดกำหนด โดยทั่วไปแล้วการขุดลอกด้วยเรือชนิดนี้จะเป็นการขุดลอกเพื่อบำรุงรักษาร่องน้ำที่มีความยาวและเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ ขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำงานได้โดยที่ยังมีผู้ใช้ร่องน้ำสัญจรเรือผ่านเข้าออกได้ ไม่ทำให้กีดขวางการเดินเรือ การทำงานด้วยเรือ Grab Dredging โดยเรือขุดประเภทนี้จะสามารถทำงานบริเวณพื้นที่ข้างร่อง เพื่อขยายความกว้างขอบร่อง เฉพาะจุดที่ต้องการ หรือบุกเบิกร่องน้ำใหม่ที่ไม่เคยทำการขุดลอกมาก่อน ซึ่งเรือขุดชนิด Hopper Dredging ไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ โดยมีวิธีการทำงานดังนี้ เมื่อเรือเข้าตำแหน่งขุดลอก ผู้บังคับเครนจะทำการยกสแคปหย่อนลงจุดที่ต้องการ แล้วขุดดินขึ้นมา ใส่ไปยังเรือบรรทุกดินที่มารอรับจนวัสดุขุดลอกเต็มเรือบรรทุกดิน จากนั้นเรือลากจูงจะนำเรือบรรทุกดินออกไปทิ้งยังจุดกำหนด การทิ้งวัสดุที่ได้จากการขุดลอก เมื่อทำการขุดลอกจนเต็มยุ้งดิน เรือจะทำการขนย้ายวัสดุที่ได้จากการขุดลอกนำไปทิ้งบริเวณพื้นที่ที่กำหนดในสัญญา โดยเมื่อเรือเข้าไปยังพื้นที่ที่ทิ้งวัสดุขุดลอก จะทำการทิ้งวัสดุที่ได้จากการขุดลอก เฉลี่ยเป็นรัศมี สอง ตารางกิโลเมตร เพื่อให้ตะกอนกระจายรอบพื้นที่ โดยจะมีการควบคุมติดตามเรือผ่านระบบดาวเทียมแบบเรียลไทม์ พร้อมทั้งยังมีมาตรการติดตามตรวจสอบสิ่งแวดล้อม โดยจะมีการติดตามตรวจสอบ สาม ครั้งต่อวัน ด้วยเครื่องมือตรวจวัดแบบพกพา ในจุดที่กำหนดดังนี้ หนึ่ง ที่ระยะ เจ็ดร้อย เมตร ด้านเหนือน้ำ และท้ายน้ำจากจุดขุดลอก สอง ที่ระยะ สองร้อย เมตร ด้านซ้ายและขวาจากจุดขุดลอก สาม ที่ระยะ หนึ่งพัน เมตร ด้านเหนือน้ำ ท้ายน้ำ ซ้ายและขวาของจุดทิ้งวัสดุขุดลอก โดยค่าความขุ่นที่วัดได้ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าความขุ่นก่อนการขุดลอก และเฝ้าสังเกตที่ผืนน้ำว่ามีคราบน้ำมันหรือไม่ การตรวจรับงาน เมื่อทำการขุดลอกจนได้ปริมาณดินสะสมตามเกณฑ์ที่สัญญาระบุ ทีมสำรวจพร้อมนายช่างควบคุมงาน จะทำการลงสำรวจตรวจสอบว่าปริมาณดินที่ได้จากการขุดลอกนั้นเป็นไปตามปริมาณงานในสัญญาหรือไม่ ถ้าเป็นไปตามสัญญาก็จะสามารถตรวจรับงานตามงวดได้ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุนำโดยนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่า ซึ่งเป็นประธานกรรมการตรวจรับพัสดุ และคณะกรรมการ รวมถึงผู้ควบคุมงานและผู้รับจ้าง ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการ เพื่อตรวจสอบผลงานของผู้รับจ้าง ว่าเป็นไปตามเกณฑ์และถูกต้องตามสัญญาหรือไม่ บทสรุปผลที่คาดว่าจะได้รับหลังการขุดลอกแล้วเสร็จ เพื่อให้เรือขนาดกินน้ำลึกไม่เกิน สี่ เมตร จากระดับน้ำลงต่ำสุด หรือปริมาณ สองพัน ตันกลอส ใช้สัญจรในการประกอบกิจกรรมต่างๆ สามารถสัญจรเข้าออกได้ตามปกติ เรือสินค้าสามารถบรรทุกสินค้าได้เต็มลำเรือ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการร่องน้ำในการเข้าออกได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องรอระดับน้ำขึ้นลง
ก่อนขุดลอกช่วงนั้นมันจะตื้น เรือเรือเรือมันจะสวนกันไม่ค่อยได้อะ เรา lighter เราเล็กกว่าเวลาสวนผู้การแล้วผู้การจะดูดดูดเราพาเราติดตื้นแต่มาพอเราขุดลอกตอนนี้เริ่มขุดลอกแล้วมันก็สวนกันเริ่มก็โอเคดีขึ้น
ในปีนี้ก็เห็นผลงานของการ ขุดลอกร่องน้ำก็ ดีขึ้นเยอะครับ ร่องน้ำกว้างกว้างขึ้น แล้วก็เวลาสวนเรือก็ง่ายขึ้นแล้วก็ความลึกของร่องน้ำลึกขึ้นเรือสามารถทำงานคล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ ไม่ต้องจอดทิ้งสมอบริเวณปากร่องทำงานได้คล่องตัวแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นเวลาสวนเรือก็ไม่ต้องใกล้ใกล้กันเกินไปอะไรเงี้ย
ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด กรมเจ้าท่าคือผู้ดูแลร่องน้ำทางเดินเรือ กรมเจ้าท่าเพื่อประชาชน